วิธีแก้ปลดบล็อก Messenger ที่ถูกลบไปแล้วให้คืนกลับมา กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะคะ อยู่กับเรา Toei over ค่ะ คลิปนี้จะพามาแก้ปัญหาที่ว่าเราได้บล็อก Messenger ของเพื่อนคนหนึ่งไปนะคะ แล้วเราต้องการจะปลดบล็อกเพื่อนคนนั้นนะคะ แล้วดันเผลอไปกดลบ Messenger เพื่อนคนนั้นที่เราบล็อกไปแล้วนะคะ แล้วทีนี้เราก็หาเพื่อนคนนั้นไม่เจออีกเลยค่ะ ค้นหาแล้วก็หาไม่เจอ คลิปนี้มีวิธีแก้ค่ะ ก่อนอื่นจะเทสให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปบล็อกเพื่อนคนนี้นะคะ ให้ทุกคนกดค้างแชทเพื่อนที่เราจะบล็อกนะคะ แล้วก็ให้เราหาคำที่ว่าบล็อก แล้วก็ให้เรากดตรงขีดขีดหนึ่งนะคะ กดตรงคำที่ว่าบล็อกข้อความและการโทร กดเข้าไปเลยแล้วก็กดบล็อก ทีนี้นะคะ แล้วกดออกนะคะ ทีนี้นะคะหลังจากที่เราบล็อกเพื่อนคนนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราจะกดลบ Messenger ของเพื่อนคนนี้ไปเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ให้เรากดค้าง แล้วก็กดลบ แล้วก็ลบ หลังจากที่เราลบไปแล้วนะคะ ทีนี้นะคะเราจะค้นหาเพื่อนในนี้ก็หาไม่เจอนะคะ เดี๋ยวจะลองค้นหาเพื่อนคนเมื่อกี้ที่เราบล็อกให้ดูนะคะ กดเข้าไป เราก็พิมพ์ชื่อของเพื่อนคนเมื่อกี้ที่เราบล็อกไป ดูนะคะว่าจะขึ้นไหมเห็นใช่แล้วเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าค้นหาก็ไม่เจอ เลื่อนหาก็ไม่เจอนะคะ เกิดจากที่ว่าเราได้บล็อกเขาไปแล้วนะคะ แล้วทีนี้ระบบก็ได้ลบเพื่อนคนนี้ออกจาก Facebook ของเราไปแล้วค่ะ วิธีแก้ปัญหาง่ายๆ กดด้านบนซ้ายมือขีด3ขีดค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนกดเข้าไปรูปฟันเฟืองนะคะ การตั้งค่าเนี่ยค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนหาคำที่ว่าความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย แล้วก็ให้ทุกคนหาคำที่ว่าบัญชีที่บล็อก เพื่อนคนที่เราบล็อกเมื่อกี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เห็นใช่ไหมคะว่าเมื่อกี้เราบล็อกเฟซคนนี้ไปนะคะ นี่อยู่ด้านบนเลย ทีนี้เราจะเลิกบล็อกเพื่อนคนนี้นะคะ กดค้างไปที่ชื่อของเพื่อนคนที่เราบล็อกเมื่อกี้เลยค่ะ แล้วก็ให้กดยกเลิกบล็อกนะคะ กด แล้วก็ให้กดตรงนี้ เลิกบล็อก โอเค หลังจากเลิกบล็อกเราก็ออกนะคะ กดย้อนออกเลย แล้วทีนี้เราก็ลองไปค้นหาเพื่อนคนนั้นดูนะคะ อีกรอบ ลองค้นหาดูอีกรอบ ว่าเจอไหมอันนี้คือการค้นหาล่าสุดนะคะ เราลองพิมพ์ชื่อเลย อันนี้เราก็เจอนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะขึ้นมา แล้วก็ถ้าเราเจอแล้วก็ให้เรากดเข้าเลยนะคะ เพียงแค่นี้เองนะคะ วิธีการบล็อกข้อความใน Messenger แล้วเผลอไปกดลบแชทไปแล้วนะคะ เราสามารถกู้กลับคืนมาได้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ